สวัสดีครับโค้ชขลุ่ยร้องเพลงนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเป่าขลุ่ยนะครับ เพลงอภัยให้เรียมนะครับ เทคนิคการเป่าขลุ่ยนะครับในท่อนที่หนึ่งเนาะครูอ้นใช้ขลุ่ยคีย์ C นะครับในการเป่าครั้งนี้นะครับใครมีขลุ่ยคีย์ C ก็เอาลองมาเป่าแล้วเสียงมันจะตรงกับเสียงนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็จำนิ้วนะครับ แล้วก็เป่าในเสียงของขลุ่ยตัวเองนะครับ เนื้อร้องนะครับอภัยให้เรียมนะครับเรียมไม่กลับมานะครับ เรียมไม่กลับมาโน้ตจริงๆมันคือซอนฟาเลฟานะครับ อ่านี่คือโน้ตตรงๆนะครับ ทีนี้มาดูเรียมนะครับเสียงเอื้อนนะเอื้อนของคำร้องนะครับเป็น เรียมคำเดียวนะครับ ไปจากฟานะครับ ไปที่ซอนแล้วก็ขยับไปที่ลาหน่อยหนึ่งอ่าอย่างนี้นะครับอ่าดูนิ้วนะครับ อ่าแต่ถ้าง่ายๆก็คือลากจากเสียงฟาไปที่ซอนเลยนะครับ เรียมแค่นี้เลยนะครับ ไม่ฟาแล้วก็ไปปิดที่เลนะครับ กลับมา อ่า ไม่ กลับ มานะครับ ฟาเล เลฟา อ่าทางวรรคก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าต่อไปนา ไม่มีคนทำ อ่าจริงๆแล้วมันคืออ่า ทำนองเดิมนะครับเป็นแพทเทิร์นเดิมก็คือเรียมไม่กลับมานาไม่มีคนทำ ก็เจอ อ่าแต่ตอนนี้มันจบที่ซอนฟาก็คือซอนฟาเลฟาฟานะครับ อ่า อ่ามาดูโน้ตนะครับก็เหมือนเดิมครับเอื้อนจากเสียงฟาไปเสียงซอนครับนา ไม่มี ฟาเลเล คนทำก็เป็นฟาฟานะครับ คนทำ ฟาฟาขยับที่นิ้วเสียงฟานะครับให้เปิดเป็นเสียงซอนมาเป็นคนทำฟาฟาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมคนทำ อ่าต่อไป พ่อแม่ชรา พ่อแม่ชรา โน้ตตรงๆก็คือโดโดลาโด แต่ถ้าเราจะเป่าเป็นพ่อแม่ชรา โดเลโดหน่อยนะครับ แต่ใช้ เสียงกระดกลิ้นนะครับพินเนี่ย แบบนี้นะครับ ก็เป็น พ่อแม่ โดโดลาเป็นพ่อแม่นะครับ โดโดชาลา อ่าพ่อแม่ชาลา นี่หน้าตาดำดำขึ้นเสียงสูงนะครับจากเป็นอ่าเลนะครับ นี่ หน้าเสียงฟานะครับโน้ตตรงๆเป็นแบบนี้ครับนี่หน้าตาดำดำ เลฟาเลโดโดนะครับ นี่หน้าตาดำดำอ่าทีนี้แต่เสียงร้องอ่าทำนองร้องก็จะเป็นนี่หน้าตาดำดำเราก็โหนเสียงนะครับจากเลนะครับแล้วก็โหนฟามาที่เลนะครับนี่หน้า ลงมาที่เล ตาดำดำ เลโดโดอ่าดูฟังนี่หน้าตาดำดำนะครับ อ่าต่อไป ไม่เคยว่าเรียมสักคำ ไม่เคยว่าเรียมสักคำ อ่าก็จะเป็น ไม่เคยลาซอนลานะครับ ไม่เคย ว่าเรียม อ่าไม่เคยกับว่าเรียมเป่าเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ใช้จังหวะในการเป่าเหมือนเสียงร้องไม่เคยว่าเรียม ไม่เคยว่าเรียมนะครับดู สักคำ สักก็เป็นโดนะครับก่อนที่จะไปโดเนี่ยให้เป่าเสียงลาไปนะครับสัก อ่าเห็นไหมครับถ้าเป็นสักคำก็จะเป็น โดฟาธรรมดานะครับแต่นี่เป็นสักคำ อ่า ไม่เคยว่าเรียมสักคำ ให้ช้ำน้ำใจ ให้ช้ำน้ำใจ ให้ช้ำซอนลา น้ำ โด ลากจากลาไปนะครับลาโด กระดกที่โดเสียงนิดนึง น้ำ พอมันจะเป็นน้ำก็เป็นลา โดเรโดแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับน้ำ ใจ อ่าแต่เสียง พอใจก็จะเป็นอ่าใช้เทคนิคไปเป็น ใจ นะครับโทษทีเสียงเพี้ยน <laughs> ร้องเพี้ยนนะครับน้ำใจ อ่ามาฟานิดนึงแล้วก็ขึ้นเสียงซอนเป็น ที่จริงมันก็คือ น้ำใจ นะครับแต่เป็น ไม่เคยว่าเรียมสักคำให้ช้ำน้ำใจ อ่าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะเป่าทั้งท่อนนี้ให้ฟังรอบหนึ่งนะครับก่อนจบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับเทคนิคการเป่าขลุ่ยนะครับ เพลงอภัยให้เรียมก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ทั้งเพลงดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ